ฮัลโหลสวัสดี <laughs> แม่ง ก็ เปลี่ยนที่ทำงานนะครับ เปลี่ยนจังหวัดอีกไหล <laughs> ไม่ได้โดนไล่ออกนะ <laughs> ย้ายที่ก็เลยห่างเหินไปนานนะครับ ดีไม่ห่างเหิน <laughs> โอเค วันนี้ก็ มาทำสักข้อแล้วกันนะครับจะทำแบบไอ้ข้อนี้จริงๆเนี่ยมันเคยเป็น โจทย์ โอเน็ตไม่ใช่โอเน็ตโจทย์โอลิมปิกระดับชาติด้วยนะเว้ย IMO นะครับแม่งแต่ว่าสมัยแม่งสัก 40 ปี 30 ปีที่แล้วแม่งโจทย์เก่าเก่านะครับอ่ะโอเคซึ่งไอ้ข้อเนี้ย ถ้ามองนะในมุมมองกูถามว่ากูบอกว่ามันอาจจะ เป็นเรื่องอสมการม.ปลายก็ได้เนื้อหาม.ปลายไม่ได้ยากอะไรนะครับลองมาทำดูม.ต้นก็ทำได้นะครับแต่ว่าพี่ว่าม.ต้นครูเขาคงไม่พามาขนาดนี้ โอเค งั้นเรามาเช็คก่อนเวลาเราเจออย่างเงี้ยแล้วเขาบอกให้หาค่าของ x เนี่ยเราจะทำไงถูกไหม ถ้าเป็นพี่นะสิ่งแรกเลยคือเงื่อนไขเว้ยเราต้องมาเช็คก่อนเลยเงื่อนไข นะครับ เงื่อนไขที่จะทำให้ x เนี่ยมันเป็นจริงตามอสมการที่เราเขียนได้นะครับมาดูก่อนเงื่อนไขข้อนี้มีอะไร พี่เช็คนะเห็นปุ๊บอันแรกเลยเนี่ยแม่งไอ้เนี่ยเป็นตัวแรกเลยเวลาเราทำเนี่ย ไอ้ใน square root ใน square root มันต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0เสมอถูกไหมแสดงว่าเนี่ยเงื่อนไขแรกตัวนี้เลยนะครับน้องใส่ได้เลยเนี่ย square root 1บวก 2x นี้น้องบอกได้เลยว่า1บวก 2x ต้องมากกว่าเท่ากับ0ถูกไหมนี่คือเงื่อนไขแรกนะ ตัวนี้ก็มาใส่ต่อเลยครับอันนี้ก็จะกลายเป็น 2x มากกว่าเท่ากับลบ1 x ก็เลยมากกว่าเท่ากับลบ1ส่วน2นี่ได้อันแรกละ เห็นไหมนี่ได้อันแรกแล้วนะ x จะต้องมากกว่าเท่ากับลบ1ส่วน2เงื่อนไขเนี้ยไม่มีปัญหาพี่ว่าหลายคนมองเห็น นะครับ คราวนี้แป๊บหนึ่ง ขอลบเนี่ย ชึบชึบ อีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับในตรงเนี้ยคือน้องต้องดูโจทย์ตั้งต้นนะตั้งต้นเขาให้ตั้งต้นมาอย่างนี้ถูกไหม ดังนั้น ต้องเห็นอีกอันหนึ่ง อันที่สองนะครับก็คือ x เนี่ยจะต้องไม่เท่ากับ0นะครับน้องดูดีๆนะไอ้ก้อนนี้ คือถ้าเราให้ x เป็น0 4คูณ0อ่ะไอ้กองเวนอีกแล้ว4คูณ0มันจะเป็น0ถูกไหมไอ้ข้างล่างเนี่ยมันจะกลายเป็น1ลบด้วย square root 1บวก 2x อ่ะ x เป็น0มันก็เป็น0ถูกป่ะมันก็กลายเป็นว่า1ลบ1เท่ากับ0ทำให้ก้อนเขียวๆทั้งก้อนเนี่ยมันจะกลายเป็น0ส่วน0ซึ่ง0ส่วน0ไม่นิยามหาค่าไม่ได้ครับไม่เอาดังนั้นเราไม่เอานะครับนี่ขอลบ เห็นไหมน้องได้แล้วเนี่ย เงื่อนไขปุ๊บ x จะต้องมากกว่าเท่ากับลบ1ส่วน2แล้วก็ x ต้องไม่เป็น0ถูกไหมอันนี้โอเคนะ พอเราเช็คเงื่อนไขทั้งหมดปุ๊บทั้งหมดแล้วเราคิดว่าเราเช็คเงื่อนไขหมดแล้วเราก็ค่อยมาแก้ต่อนะครับพี่ขอก๊อปเลยกันชึบตัวนี้ ปุ๊บ คราวนี้เราก็มาแก้ นะครับ ปุ๊บโอเค คราวนี้ก็แก้ปกติเลยจริงๆก็แก้เหมือนสมการทั่วไปก็ได้นะครับอย่างนี้ คราวนี้พี่ทำนะพี่ก็คูณนี้เข้าเลย1บวก square root เหมือนกับคูณ conjugate เข้า 2x นี่กำลัง2ทั้งหมดเลยนะครับปึ๊บปึ๊บ square root 1บวก 2x ทั้งหมดยกกำลัง2โอเคได้อย่างนี้นะไอ้ข้างล่างตัวคูณตัวเนี้ยค่อยๆคิดดีๆนะ เอาวงเล็บเดียวกันอย่างเช่น1ลบ root 1บวก 2x วงเล็บ1บวก square root 1บวก 2x นี้ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันคือผลต่างกำลังสองถูกไหมมันจะกลายเป็น1กำลังสองลบด้วย square root 1บวก 2x ทั้งหมดยกกำลังสองตัวนี้จะได้กลายเป็นว่า1ลบ1ลบ 2x ตัวนี้นะครับมันกำลังสอง square root หายไปแล้วก็กระจายลบไปอย่างนี้ คราวนี้ไอ้ตัวนี้เนี่ยที่มันทำเนี่ย มันได้ออกมา2ก้อนถูกไหมครับมันได้ออกมา2ก้อนมันจะเป็นอย่างนี้นะ มันจะเป็น1ลบ1ลบ 2x คูณกันกับ1ลบ1ลบ 2x อย่างนี้ เป็น2ก้อนเพราะอะไรเพราะมันนี่ไงเห็นไหมมันเป็นกำลังสองมันคูณกัน2ครั้งมันก็เลยเป็น2ก้อนอย่างนี้ไอเนี่ย1ลบ1ตัดกัน1ลบ1ตัดกันมันก็จะเหลือกลายเป็นว่า ลบ 2x คูณกันกับลบ 2x ก็เท่ากับ 4x ถูกไหมลบคูณลบเป็นบวกโอเคโอเคค่อยๆไปต่อนะค่อยๆไปต่อ อ๋อแล้วอย่างหนึ่งพี่อยากจะพูดนะเผื่อใครจะลืม พี่คูณตัวนี้เข้าไปได้แล้วเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ายังไงก็เป็นบวกแน่นอน มัน เวลาเราคูณอะไรที่เป็นลบเป็นบวกเนี่ยในอสมการต้องเช็คดีๆนะ โอเคทำให้ข้างล่างนะครับจะเหลือเป็นนี้ 4x คูณกันกับแป๊บหนึ่งนะ1บวก square root 1บวก 2x ทั้งหมดยกกำลัง2ถูกไหม โอเคถูกต้องข้างล่างก็จะเหลือเป็นอะไรครับ 4x น้อยกว่า 2x บวก9 2x บวก9ตัวนี้ปุ๊บไอ้นี่ตัดกันทิ้งไอ้กล้องเวนตัดอีกแล้ว <laughs> แม่งกล้องแม่งตัดบ่อยจังวะ ตัดกันตัวนี้ปุ๊บโอเคคราวนี้กำลังสองกำลังสองเลยอันนี้ก็จะกลายเป็น1กำลังสองบวกกันกับ2 square root 1บวก 2x แล้วก็บวกกันกับ1บวก 2x ตัวนี้นะครับกำลังสองสมบูรณ์ แล้วก็เป็น 2x บวก9อันนี้ก็ตัดตัวนี้ทิ้งได้แล้วเนี่ยชึบ ชึบ ถูกไหมครับ โอเคไอ้นี่ก็จะ2 square root 1บวก 2x แล้วก็1บวก1เป็น2ถูกไหม9จะบวกให้มันเป็นลบ7นี้น้อยกว่า0 ตรงนี้แหละน้องก็แก้หา x ง่ายแล้วนะครับ ไม่มีอะไร พี่ก็จะย้ายอีกรอบนะ พี่ย้ายไปย้ายมาทำไมวะเนี่ย จากลบย้ายมาคึบจากลบย้ายมาเป็นบวก เป็น 7 ส่วน 2 square root 1บวก 2x ตัวนี้กำลัง2 2ข้างกำลัง2ทั้ง2ข้างนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็น1บวก 2x น้อยกว่า 7 7 เป็น 49 ส่วน 4ใกล้ละใกล้ละจากบวกย้ายเป็นลบ 2x น้อยกว่า 49 ส่วน 4 ลบ 1ลบ 1ไอ้นี่ก็จะเหลือเป็น 45 นะครับ ตัวนี้ชึบไอ้นี่ก็จะกลายเป็น x น้อยกว่า 45 ส่วน 8จึ๊บก็ได้คำตอบออกมาแล้วนะครับ ค่อยๆคิดดีๆนะ อันแรกที่เราได้มาเนี่ย เราได้มาคืออะไร x เนี่ยจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับลบ1ส่วน2ถูกไหมเราได้อันแรกมา x จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับลบ1ส่วน2อีกอันนึงที่เราได้มา x จะต้องน้อยกว่า 45 ส่วน 8 แล้วก็อีกตัวหนึ่ง x ต้องไม่เท่ากับอะไร ไม่เท่ากับ0นะครับ ดังนั้นคำตอบที่ได้เนี่ย ถ้ามาเขียนนะ มันจะได้เป็นนี้ลบ1ส่วน2น้อยกว่าเท่ากับ x x น้อยกว่า 45 ส่วน 8 ตัวนี้พี่เขียนมาถูกโอเค และ x ต้องไม่เท่ากับอะไรด้วยครับ ไม่เท่ากับ 0 ตัวนี้นะครับ เป็นคำตอบไอ้เหี้ยคำตอบมานะครับข้อนี้ก็เลยตอบนะครับ นี่ตัวนี้ชึบตัวนี้เลยนะครับ จบนะถ้าใครมาดูมอต้นมอต้นก็อสมการม.ปลายก็จะประมาณนี้แหละนะครับ <laughs> ก็ต้องแก้ประมาณนี้ ถ้ามอต้นก็ดูไว้นะครับ โอเค ก็อันนี้เป็นตอนที่ 9 นะครับ Math Day 9 Math ก็ทำไปเรื่อยๆแหละ มีวันว่างๆก็ทำจริงๆกูก็ไม่ว่า <laughs> อยากทำโอเคไปละ โชคดีนะครับ เจอกันอาทิตย์หน้า <laughs> ไปละโชคดีสวัสดีครับ